คือเนื่องจากเดิมนะครับแรงงานสามสัญชาติคือทางพม่าทางลาวทางกัมพูชาเนี่ยมีจำนวนเยอะที่มาทำงานในบ้านเรารัฐบาลได้เปิดหมายว่าเปิดให้แรงงานมาทำงานบ้านเราเยอะนะตอนนี้ก็เปิด พิสูจน์สัญชาติด้วยซึ่งเรามีศูนย์พิสูจน์สัญชาติสองศูนย์พอแรงงานพวกนี้เข้ามาอยู่ในบ้านเราก็จำเป็นต้องมีการควบคุมกำกับดูแลนะครับมีการรายงานตัว เก้าสิบ วันการขอวีซ่าต่อการ รีเอนทรีเข้าใหม่มีอะไรกิจกรรมที่ต้องเกี่ยวข้องตรงนี้เยอะนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยเดิมทีเนี่ยการทำธุรกรรมเกี่ยวกับคนแรงงานสามสัญชาติเนี่ยไปทำที่ตม.สวนพลูอันนี้ก็เป็น อะไรที่คับแคบมากแล้วที่เป็นที่ทำงานก็เลยไม่พลุกพล่านนะครับว่าไม่สะดวกทั้งตัวเจ้าที่ด้วยทั้งตัวแรงงานเองด้วยนะครับทางตม.เองก็เลยมีความคิดว่าน่าจะกระจายการบริการเหล่านี้นะครับให้ไปอยู่ตาม ศูนย์การค้าซึ่งสะดวกทั้งที่จอดรถการให้บริการการรอคอยจะสะดวกหมด เราก็เลยคิดว่าต้องตั้งสองแห่งนะครับสองแห่งคือฝั่งธนก็ที่เมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับสุขสวัสดิ์อันนี้ก็เปิดบริการมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อรองรับพี่น้องฝั่งธนนะครับแรงงานต่างชาติฝั่งธนส่วนฝั่งพระนครเนี่ย ก็ตั้งที่อิมพีเรียลลาดพร้าวแห่งนี้นะครับก็รองรับแรงงานต่างชาติทางฝั่งนี้ก็ปริมาณพอกันซึ่งทั้งสองศูนย์เนี่ยจะมีคนมา รับบริการเนี่ยเฉลี่ยก็ตกประมาณเกือบ สามพัน คนต่อวันนะครับต่อวันนะครับซึ่ง ทางการบริการของตม.เนี่ยเดิมทีที่สวนพลูเราก็เปิดเวลาราชการนะครับพอเรามาเปิดที่ห้างทั้งสองห้างนี่นะครับก็เปิดปิดใกล้ๆกับเวลาของห้างนะครับ สิบโมงนะครับถึงสิบแปด ประมาณสิบแปดนาฬิกาโดยช่วงกลางวันช่วงเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งนี่ก็ไม่มีการพักกลางวันนะครับเราก็จะสลับกันไปเพื่อดูแลการบริการให้สะดวกรวดเร็วซึ่ง ที่เปิดมา ที่ฝั่งธนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวแห่งนี้นะครับที่เปิดบริการมาทดลองเปิดมานี่ก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็นที่พึงพอใจของ น้องแรงงานสามชาติครับ
มีการคาดหมายไหมคะว่าจะต้องมีการเปิดศูนย์เพิ่มอีก
เออเราคาดหมายกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ก็ขอแค่สองศูนย์ก่อน อที่วางไว้คือ สถานที่ใดที่คับแคบตม.คับแคบไม่เพียงพอเช่นทางมหาชัย นะครับ ทาง ระนองถ้าถ้าที่ไม่พอนะครับที่ที่ทำการไม่พอเราก็จะใช้บริการเปิดในห้างซึ่งจะสะดวกเรื่องเวลาเรื่องที่จอดรถสถานที่ซึ่งเราก็วางเป้าหมายว่าตม.ทาง มหาชัยเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปที่จะเปิดครับ
ที่